คลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาต่อเกี่ยวกับหัวข้อการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของภาษาเทพ ภาษาจิต ภาษากูโบสภาษาดิมาหรือว่าภาษากูตาบนะคะว่าแต่ละภาษานี้มีความหมายอย่างไรนะคะเพื่อที่จะให้เรามีโอกาสได้ศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างสว่างนะแน่นอนเลยนะคะการที่มนุษย์หนึ่งคนจะสามารถสื่อสารภาษาเหล่านี้ได้ล้วนเกิดจากกุศลผลมูลเดิมนะคะที่เพียรผ่านการสะสมมาหลายภพหลายชาตินะคะเราจะลืมภาษาในปัจจุบันชาตินี้หรือว่าเราจะปฏิบัติตัวตนเพื่อเตรียมบุญกุศลกลับไปยังทิพยสถานต่อไปนะคะเตรียมเสบียงบุญเพื่อเดินทางเข้าสู่นิพพานนะคะเราต้องศึกษาเรื่องเหล่านี้เพื่อต่อเป็นกายธรรมให้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ดังนั้นภาษาเหล่านี้จะเป็นภาษาที่เราพูดกันได้แล้วก็หลายๆคนอาจจะอยากถามความหมายของภาษาว่าแปลว่าอย่างไรนะคะดังนั้นผู้ที่แปลภาษาได้ก็ต้องเป็นผู้ที่มีหน้าที่แล้วก็ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆซึ่งก็หาได้น้อยมากๆนะคะก็ขอให้เราทุกคนได้มีโอกาสได้เจอเจอนะเพื่อจะไขปริศนารหัสภาษาเหล่านี้นะคะในดวงวิญญาณของแต่ละคนดังนั้นเรามาเรียนรู้กันดีกว่าว่าภาษาแต่ละอย่างมีความหมายแบบไหนค่ะ ภาษากรูลูจะเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกับจิตวิญญาณทั่วไปจนถึงระดับเทวดาได้ภาษานี้ก็จะเป็นภาษาโบราณการออกเสียงจะคล้ายๆกับมีสระอูเยอะๆฟังแล้วก็ไพเราะดีแต่สำเนียงและคลื่นความถี่ยังฟังไม่ออกสักเท่าไหร่ ภาษากูโบสเป็นภาษาที่เหล่าพระฤาษีหรือเหล่าพญานาคใช้สื่อสารกันบางอันก็ไปเรียกว่าภาษาเทวนาคีก็เป็นได้ ภาษากูตาฟเป็นภาษาที่เทพชั้นสูงใช้สื่อสารกันไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าสายฮินดูหรือสายทิเบตลักษณะฟังแล้วคล้ายกับภาษาบาลีสันสกฤต ภาษาพรหมอันนี้เป็นภาษาที่เหล่าพรหมใช้กันจะแตกต่างกับที่กล่าวมาเบื้องต้นมากเพราะเป็นภาษาชั้นสูง สำหรับภาษาสุดท้ายนี้นะคะเรียกว่าเป็นภาษามรรคซึ่งภาษามรรคนี้น้อยคนเหลือเกินที่จะสามารถฟังแล้วก็สื่อสารด้วยภาษานี้ได้นะคะอันนี้เป็นภาษาสูงสุดคือสามารถสื่อสารกับภพภูมิต่างๆรวมไปถึงสื่อสารกับเหล่าสัตว์สิ่งมีชีวิตได้หมดรู้เรื่องได้หมดได้จากการเกิดอภิญญาและการปฏิบัติขั้นสูงจริงๆถือเป็นภาษาที่ละเอียดอ่อนและหาการเทียบเคียงด้านตัวหนังสือได้ยากมากบางครั้งเข้าใจได้ทางจิตล้วนๆซึ่งภาษาเทพที่กล่าวมาเบื้องต้นขอเน้นย้ำว่ามีจริงแต่จะสามารถเข้าใจและพูดสื่อสารได้เฉพาะบุคคลที่มีหน้าที่มาด้านนี้เท่านั้นค่ะ บางคนถูกกำหนดมาให้พูดได้แต่ฟังไม่ออกบางคนฟังออกแต่พูดไม่ได้หรือบางคนพูดได้ฟังออกและสามารถสื่อสารโต้ตอบกันอย่างเข้าใจเลยทีเดียวแต่ไม่ได้เหมารวมว่าร่างทรงคนมีองค์จะต้องมีหน้าที่เหมือนกันหมดทุกคนและพูดได้ฟังออกสื่อสารเป็นกันได้ทุกคนอยู่ที่หน้าที่ที่เบื้องบนมอบหมายองค์การมาอีกที แต่กระนั้นก็อยากจะฝากเตือนสำหรับผู้ที่ชื่นชอบและฝักใฝ่ด้านนี้ว่ามิใช่ไปหลงมัวเมาเห็นร่างทรงคนนี้พูดภาษาเทพได้ก็ยึดกันว่าเขาผู้นี้เป็นเทพจริงๆคงต้องใช้ปัญญาพิจารณากันอีกทีควรจะพิจารณาพื้นฐานสำคัญสำคัญคือภาษาก็คือสื่อในการสื่อสารจากเบื้องบนมาสู่มนุษย์จงแปลเอานัยยะสำคัญและใจความสำคัญนั้นดีกว่าเพราะโดยส่วนตัวแล้วการสื่อมาด้วยภาษาจิตมาเป็นอารมณ์ความรู้สึกผ่านจิตเข้าใจได้ด้วยจิตแต่ก็ไม่ได้คัดค้านหรือบอกว่าภาษาเทพไม่มีจริง เอาละค่ะวิดีโอถัดไปนะคะครูจะมาแนะนำกันให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของอักขระนาคีและก็อักขระกูโบสเหล่านี้กันดีกว่านะคะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์แบบไหนและก็เราสามารถฝึกฝนให้เดินจิตเดินกายเดินดวงวิญญาณของเราเพื่อสะสมบารมีสู่การประพฤติปฏิบัติดวงวิญญาณได้นะคะเป็นการท่องเที่ยวในโลกวิมุตตมิติให้เราศึกษาตัวเองจากตัวตนภายในจริงๆนะคะดังนั้นหลายๆคนสื่อสารภาษาเหล่านี้ได้แล้วก็บางคนบอกว่าสติไม่ดีหรือเปล่าเพี้ยนหรือเปล่านะคะหรือว่าเป็นผีหรือเปล่าหรือวิญญาณอื่นๆใดๆหรือเปล่านะคะดังนั้นหากเราเรียนรู้ศิลปะเรื่องราวเหล่านี้ได้จะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อการฝึกฝนพัฒนาดวงวิญญาณของตัวเราเองค่ะติดตามชมคลิปต่อไปนะคะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของอักขระเหล่านี้ให้ความสำคัญอย่างไรกับดวงวิญญาณเราค่ะ หลายคนพยายามที่จะตามหาภาษาศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะคะแล้วก็บางคนสามารถสื่อสารภาษาเหล่านี้ได้ จงหาความสำคัญในสิ่งสิ่งนี้ให้เจอค่ะ